20 วิธีสู่สุขาวดี ภาวนาพุทธรัศมีเรืองรอง
ยุคถังมีไต้ซือเต้าอัง มีครั้งหนึ่งท่านเทศนาที่วัดหันหลิงซาน เทศจนมืดค่ำแต่ไม่มีเทียนจุดไฟ ตอนนั้นคนที่ฟังเทศบางคนคิดไปว่า
โอ้ยมืดขนาดนี้มองหนังสือก็ไม่เห็นด้วย
นั่นน่ะสิมืดขนาดนี้ใครไปจุดไฟมาหน่อยสิ
ในตอนนั้นเองไต้ซือเต้าอังได้ยกมือขึ้น ฝ่ามือมีแสงเปล่งออกมา ส่องสว่างไปทั่ววัด คนที่นั่งอยู่พากันตกตะลึง
ฮะอัศจรรย์ยิ่งนัก มือใต้ซือมีแสงออกมาได้ด้วย
ประหลาดจังสว่างเหมือนพระอาทิตย์เลยอะ
ไต้ซือเต้าอังมองเห็นทุกคนมีท่าทางประหลาดใจก็พูดอย่างสงบว่า
แสงนี่เดิมทีมีอยู่แล้วส่องสว่างเป็นนิรันดร์ ไม่มีอะไรประหลาดหรอก
ไต้ซือเต้าอังปกติเชื่อในเรื่องแดนสุขาวดี ในยุคเจินกวานปีที่7ไต้ซือเต้าอังสนทนากับเพื่อนทางธรรมว่า
ต้นเดือน8น่ะ มาส่งเราด้วยนะ
พอถึงวันที่กำหนดลูกศิษย์ทั่วสารทิศมารวมตัวกัน ไต้ซือเต้าอังนั่งกรรมฐาน แล้วกระถางของหอมก็ส่งกลิ่นหอมประหลาดออกมา ไต้ซือเต้าอังได้นำลูกศิษย์รับศีลโพธิสัตว์ ไม่นานนักก็มีเสียงที่ไพเราะดังมาจากสวรรค์ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ทวยเทพก็รวมตัวอยู่บนฟ้า ไต้ซือเต้าอังมองขึ้นไปแล้วพูดว่า
นี่คือเหล่าทวยเทพจากสวรรค์มาเพื่อรับเรา แต่ความศรัทธาของเรา คือสู่แดนสุขาวดี ขอให้เป็นไปตามที่เราต้องการ
เมื่อพูดจบ เทพขับกล่อม ก็หายไป และแล้วเสียงดนตรีจากแดนสุขาวดี ก็ลอยลงมา เหมือนดั่งปุยเมฆลอยอยู่เหนือศีรษะของผู้คน ทุกคนเห็นภาพอย่างนี้ ต่างปิติยินดี ไต้ซือเต้าอั๋งพูดกับทุกคนว่า
ทุกคนตั้งใจภาวนาถึงพระพุทธองค์ ตอนนี้ดินแดนสุขาวดีได้มีนิมิตมงคลมารับแล้ว เราไปก่อนละ
เมื่อพูดจบ ไต้ซือเต้าอั๋งก็ได้ละสังขารในท่านั่งสมาธิ ไปสู่แดนสุขาวดี